สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขอแนะนำเมนูไข่หวานต้มขิงอบเชยนะคะ ซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ไข่นะคะเป็นแหล่งของโปรตีนชั้นยอดและมีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ส่วนสมุนไพรนะคะมีขิงมีสรรพคุณทางยา มีฤทธิ์ร้อน ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น อบเชยนะคะ ก็ให้กลิ่นหอมเครื่องเทศชวนกินมากเลยค่ะทุกคน ติดตามขั้นตอนในการทำได้ในคลิปวิดีโอกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำนะคะ มีไข่เป็ดหรือไข่ไก่ สอง ฟองนะคะ น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ ขิงแก่ อบเชยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ให้ตั้งน้ำรอจนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ รอเดือดอีกครั้งค่ะ ให้ใส่อบเชยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อใส่อบเชยแล้วก็ใส่ขิงแก่ลงไปค่ะ รอจนเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นรอประมาณ ห้า นาทีนะคะ จน จนกว่าไข่ต้มขิงจะสุกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ให้กวาดฟองไข่ที่ลอยอยู่ด้านบนออกไปนะคะ เมื่อเดือดแล้วตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน